สวัสดีครับนานะครับ วันนี้ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ เราก็ มา หาตกปลานะ ริมตลิ่งริมคลองนะครับ ริมสวนกันนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยขอใช้ร่มนิดนึงนะครับ แล้วก็ <laughs> นี่นะมากับคันหมานเราไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ภาพก็อาจจะเป็นกล้อง ติดเสื้อติดคอสักหน่อยนะครับนะ เพราะว่า อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปลองดูครับ ติดตามชมครับ วันนี้เราจะมาเทส เหยื่อปลอมนะ แล้วก็ ตัวคันตีเหยื่อปลอมของเรานะ กับเจ้าตัว
สายงัด
Shimano นะ
สายเอ็น สายหรีดสายหวานอยากเป็นรำคาญเพราะพี่คือสาย
Exsence นะครับ BB 4000 นะครับ เหยื่อปลอมที่จะใช้วันนี้ก็เป็นนี่ครับ
งานช่อนชะโดก็มา
กบสะออนนะกบสะออนสีส้มเบอร์ 1นะครับ
พี่ต้องฟันฝ่าเพราะพี่คือสาย
เบอร์1หรือว่าเขาบอกว่าขายเป็นอันดับ1หรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะติดอยู่ข้างกล่องนะครับ
หน้าดินตะก้อน
ก็เป็นทรงหยดน้ำนะครับซุปเปอร์จิ๋วนะขนาด
พี่ก็ต้องทุ่มทุน
6 กรัมนะครับ
ก็เพราะพี่คือสาย
ขนาด 6 กรัมนะทำมาจากไม้ครับ เป็นงาน handmade นะครับ อันนี
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสาย
้ โอ้ร้านก็อยู่ เป็นของร้านดาวกระจายฟิชชิ่งนะครับผมอยู่ที่อุดรธานีนะ แต่ว่าเราหาซื้อกัน
ให้สนุก
ได้ใน ร้านแถวปทุมนะครับ ตัวนี้ ตัวละ 120 บาทเลยนะครับ อันนี้นะ ก็ดูว่าวันนี้
Fishing Line ผู้ชายสาย
จะได้ตัวไหมครับแล้วก็จะคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับผม วันนี้เราก็ มากับ ช่องน้าช่อง Fishing กันที่ด้วยนะครับผม ก็ ไปติดตามชมครับว่าวันนี้เราจะได้ งัดปลาช่อนกันสมใจหรือเปล่านะ ภารกิจของเราวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ
ผู้ชายสายงัด
ก็ตีเหยื่อไปที่จุดที่เราจะนะที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กรอกลับเข้ามานะให้เหยื่อมันอยู่บนผิวน้ำครับ อาจจะ วิ่งมาแล้ว เห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องหาตั้งกล้องมาด้วย <laughs> เดี๋ยวช็อตสวยๆลงก็พอแล้ว <laughs> พับนี่โอ้โห อยู่ใต้น้ำกันหมดแล้วมั้ง
<laughs> โคตรเจ๋งครับดูดิ
ดูไว้ดูไว้
นี่ พลิกแผงล่มมาอย่างดีเลยครับ
ยุงเหลืออะไรวะเนี่ย
อู้เนี่ย นั่นละ โอ้โหโอ้โหหนึ่งตัวมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ ช่อนนะโอ้โห โอ้ โอ้โห ไอ้สวยครับ มาแล้วโอ้โห โอ้โห เต็มปากครับ ช่อนครับ
วางไว้ก่อนไหมอ่ะ วางไว้ก่อนไหมมันไม่ไปไหนหรอก
มันไต่
เหรอ
เออ
กระชังก็ออกมาแล้วนะไม่ได้หยิบ
เดี๋ยวเราหลังไว้ก็ได้ นะฮะครับ ใช้สวยอยู่นะครับ ก็เป็นปลาซิวยางนะครับ
เอาแล้วโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันครับโอ้ยเหยื่อ เต็มปาก เต็มปากครับตัวนี้โอ้โห เอาครับ ของเราก็เป็นผลครับ ตัวนี้โอ้กัดอยู่สองทีโดนเลยเย้
สวยอยู่สวยอยู่
มา
ของเราใหญ่กว่า
<laughs> โอ้ยลมก็เนาะ เต็มครับโดนไปนะครับ กบสะออนนะกบสะออนนี่
ของเราเป็นปลาซิวยางครับนี่
โอ้โห
ดูนี่ ไม่แล้ว
ว้า
เราใหญ่กว่าครับ
เล็กไปเหรอโอเคเอาไหมเอาไหม ทำไงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวไปเอากระชังก่อนนะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกล้องปลาก่อนแล้วกันนะ มันไต่อ่ะมันไต่หนี
มา
นี่ใหญ่กว่าเห็นไหมโอ้โห
ขอล่มเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย
เอาลูกนี้เหรอ
เอาเดี๋ยวเอาล่มมาปักหน่อย
เอาลูกนั้นมาเดี๋ยวเอาลูกนี้ไปก่อน
อ่ะ โอ้โห
กัดตึ๊บเลยเหรอ
กัดเลยกัดปุ๊บลากเลยลากลง โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
เอากล้องแม่งกลับหัวแยะ คืออะไร
เงาวะ มาแล้วครับปลาช่อนตัวแรกวันนี้เลยนะของคลิปนี้เลยนะครับผม เป็นปลาซอดช่อน ไซส์นี้เลย นะประมาณไซส์ป๊อกโอ้ไม่ป๊อกนะ ก็ ใหญ่อยู่นะครับนี่ได้2ตัวแล้ว นี่นะ โอ้โห นี่นะ กินกบสะออนครับเหยื่อลอย โอ้โห เอาละผลงานของเรา เต็มปากครับเป็นแต้มครับ
ตายเหรอ ไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ ไม่มี
มีตัวเนี้ย ตัวปลายาง
<laughs> ลองเลย เอาดูละ
ได้แล้วโอเคโอ้ยรอดตาย
เรียบร้อยครับ
ไม่รอดตายคือแบบว่า โอเค
ยังสู้ศึกได้อยู่
ได้
สู้ศึกได้อยู่
สู้ต่อได้อีกสู้ต่อได้อีก ไป ครับเราไปดูผลงานกันครับวันนี้เราได้มา1แต้มนะครับแล้วก็เป็นของฟิชชิ่งกันที่1แต้มนะครับ ดูว่า
เดี๋ยวเราก็จะเก็บของ
<laughs>
ของเราใหญ่กว่าครับ
ของฟิชชิ่งกันที่เล็กกว่าครับ <laughs> ของเราดิเล็กกว่า เราไปดูกันครับโอ้โหนี่ขังไว้แล้วขังไว้แล้ว วันนี้ได้แกงแล้ว รอดแห้วเลยครับวันนี้ <laughs>
ไอ้
เอ้โอ้โห
ก็ได้แต้มว่ะนะ
รอดแห้วครับรอดแห้วโอ้โห
ไอ้ก็มี2แต้มแล้วครับ
โอ้โห อุ้ย มันเป็น ตัวผู้กับตัวเมียวะเนี่ยทำไมมัน <laughs> นี่คือแบบ
คือหัวมันจะปวนๆหน่อยนะ
ไล่เลี่ยกันเลยนะ <laughs> ได้ เราแบบเดี๋ยวขอ
ไอ้ตัวใหญ่นั่นน่าจะเป็นช่วงมีนา
นี่นะครับนะ คือได้ประมาณแบบ ไล่เลี่ยกันเลยนะเนี่ย2ตัว ฟิชชิ่งคันที่ก็ได้มาแล้วเราก็ได้ตามเลยนะครับเนี่ยกัด แต่ของเขานี่เป็นปลาซิวใช่ไหมเหยื่อปลายางใต้น้ำนะ
นี่พยายาม
นี่เหยื่อปลายางนะครับของเขาที่ได้นะครับนี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ของเราเป็นเหยื่อกบสะออนครับผมเราเห็นตัวมันขึ้น ที่ ตรงนั้นนะตรงปลาย ผักบุ้งตรงนั้นนะครับแล้วเราก็ตีเข้าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นผลครับได้มา1แต้มครับสำหรับ คลิปนี้นะครับด้วย กบสะออนนะ ขนาด6 กรัมนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ Fishing กันที่ด้วยครับ สวัสดีครับ